อยากขอสินเชื่อแต่ติดบูโร อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ สมัครได้ที่ไหนบ้าง วันนี้จะมาขอแนะนำ4สินเชื่อ Non-Bank ค่ะ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI หลายๆท่านคงคิดและก็ได้ยินว่าไม่ควรติดบูโรค่ะ เพราะว่าการติดบูโรแล้วจะทำให้เรายืมเงินยากบ้าง ต้องรอ 3 ปีกว่าแบ็คลิสต์จะเคลียร์ออกบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราติดบูโรไปแล้วจำเป็นต้องใช้เงิน ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีทางออกเลยนะคะ เพราะปัจจุบันนะคะก็มีหลากหลายแห่งค่ะ ที่คนติดบูโรก็สามารถสมัครผ่านได้ ได้เงินจริงกันมาแล้วค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อ Non-Bank ค่ะ ไม่เช็คเครดิตบูโร เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย หรือบางแห่งเช็คแต่ก็ยังยืมผ่านได้ค่ะ วันนี้ THANYARAT รวมมาให้ท่านแล้วค่ะ ทั้งแอปยืมเงิน สินเชื่อเพื่อคนติดบูโร และนาโนไฟแนนซ์ค่ะ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคนติดบูโร การยืมสินเชื่อนี้จะต้องมีหลักประกันค่ะ อาจจะเป็นที่บ้าน รถ หรือโฉนดที่ดินก็ได้ค่ะ ไปดูสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เงินเทอร์โบ ให้บริการสินเชื่อ Non-Bank ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่เช็คเอกสารรายได้ ไม่มีคนค้ำประกันค่ะ โดยเงินเทอร์โบนะคะจะให้บริการทั้งหมด 4 สินเชื่อด้วยกันดังนี้ค่ะ 1. สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ 2. สินเชื่อรถยนต์ 3. สินเชื่อโฉนดที่ดิน 4. สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่เช็คเอกสารรายได้ ไม่มีคนค้ำประกัน สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 0.68% ต่อเดือนค่ะ หากท่านสนใจนะคะ ท่านสามารถสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศค่ะ และท่านสามารถเข้าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.turbo.co.th ค่ะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ 02-026-1930 ค่ะ ไปดูสินเชื่อที่ 2 กันเลยค่ะ สินเชื่อ Non-Bank ของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะที่คนนิยมกันมาก เนื่องจากว่าสินเชื่อเงินสดทันใจจัดสินเชื่อทุกประเภท เป็นสินเชื่อเงินสดให้วงเงินสูง กู้ง่าย ดอกเบี้ยต่ำอนุมัติไว ได้เงินเร็วค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน และไม่เช็คเครดิตบูโรค่ะ ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนี้นะคะ เขาเปิดให้บริการสินเชื่อดังนี้ค่ะ สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถบรรทุก สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร สินเชื่อบ้านและที่ดิน สินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ 0.49% ต่อเดือนค่ะ หากท่านสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อสาขาใกล้บ้านของท่านมากกว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศค่ะ ไปดูที่เมืองไทยแคปิตอลกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งบริการที่ปล่อยให้กู้ อนุมัติไว ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน รับเงินเต็มจำนวน เหมาะกับชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำที่ต้องการเงินด่วน เพื่อจุดประสงค์ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพค่ะ เมืองไทยแคปิตอลเปิดสินเชื่อให้บริการดังนี้ค่ะ สินเชื่อทะเบียนรถจักรยานยนต์ สินเชื่อรถยนต์ทุกประเภท สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร สินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเพเลเทอร์สินค้าทั่วไป สินเชื่อเพเลเทอร์อุปกรณ์การเกษตร และสินเชื่อพรบประกัน PA ค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 0.65% ต่อเดือนค่ะ หากท่านสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อสาขาใกล้บ้านท่านมากกว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศค่ะ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 024838888 ค่ะ ไปดูสินเชื่อสุดท้ายกันบ้างค่ะ สินเชื่อน้องใหม่ชัยโย สินเชื่อน้องใหม่ไฟแรง เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายโดยบริษัท Auto X อยู่ภายใต้กลุ่ม SCBX Group ค่ะ ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดให้บริการสินเชื่อดังนี้ค่ะ สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ และสินเชื่อรถบรรทุกค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ไม่เกิน 24% ต่อปีค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.chaiyo.co.th ค่ะ หรือติดต่อที่เบอร์ 02 777 7333 ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ 4 Nonbank นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้ท่านตัดสินใจในการพิจารณาในการกู้ยืมสินเชื่อค่ะ หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ